สวัสดีค่ะ ดอกบัวนะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยเรื่องการตั้งคำถามในภาษาอังกฤษค่ะ โดยการตั้งคำถามในภาษาอังกฤษนะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 หัวข้อใหญ่ๆค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่หัวข้อแรกนะคะ คือ closed-ended question ค่ะ Closed-ended question นะคะ ภาษาไทยสามารถพูดได้นะคะ ว่าเป็นคำถามปลายปิดนะคะ คำถามปลายปิดนะคะ ก็คือเราจะกำหนดคำตอบค่ะ เช่นเราสามารถตอบได้แค่ yes หรือ no นะคะ หรือว่าเป็นการเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งค่ะ ไม่สามารถตอบได้ตามใจชอบนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดู closed-ended question ประเภทแรกนะคะ ประเภทแรกคือ yes no question นะคะ การถามแบบ yes no question ค่ะ การถามแบบ yes no question นะคะ คือจะบังคับตอบแค่ว่า yes หรือ no คือใช่หรือไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะคะ เช่นคำถามตัวอย่างแรกนะคะ Are you a teacher? ก็คือคุณเป็นคุณครูหรือเปล่านะคะ ในการตอบเนี่ยก็จะสามารถตอบได้แค่ว่า yes I am นะคะ กับ no I am not นะคะ ตัวอย่างคำถามอีกคำหนึ่งนะคะ ในหมวดหมู่การถามแบบ yes no question นะคะ จะเป็นการถามที่ขึ้นต้นด้วย can นะคะ can ที่แปลว่าสามารถนะคะ Can you swim? ก็คือคุณสามารถว่ายน้ำได้หรือเปล่า ว่ายน้ำเป็นหรือเปล่านะคะ ในการตอบก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เป็น yes no แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนตัวหลังนะคะ ถ้าสามารถว่ายน้ำได้นะคะ ก็จะตอบเป็น yes I can นะคะ ถ้าไม่ได้นะคะ ก็จะตอบเป็น no I can't นะคะ สังเกตว่าตรงนี้จะเปลี่ยนจาก am มาเป็น can นะคะ เราจะดูตรงคำถามที่ขึ้นต้นเลยนะคะ การออกเสียง can't ในภาษาอังกฤษนะคะ สามารถออกเสียงได้ 2 แบบนะคะ ถ้าจะออกเสียงตามแบบอเมริกันจะออกเสียงว่า can't ถ้าแบบอังกฤษนะคะจะออกว่า can't ค่ะ คำถามประเภทถัดมานะคะ จะเป็นคำถามเลือกตอบค่ะ คำถามเลือกตอบนะคะ หรือว่า choice question ค่ะ คำถามเลือกตอบนะคะ จะคล้ายๆกับ yes no question ค่ะ แต่ว่าเราจะเลือกระหว่าง A หรือ B เลือกบางอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคคำถามกันค่ะ Are you a teacher or a doctor นะคะ อันนี้นะคะคือจะเป็นการที่ให้เลือก 2 อย่างนะคะ ให้เลือกมาอย่างหนึ่งว่าจะเป็น teacher หรือว่าจะเป็น doctor นะคะ ในการตอบเราก็สามารถตอบได้แค่อย่างเดียวนะคะ ว่าจะเป็น I am a teacher ไปเลยหรือว่า I am a doctor นะคะ โอเคค่ะ โดยคำถามถัดมานะคะ จะเป็นคำถามท้ายประโยคนะคะ คำถามท้ายประโยคนะคะ หรือ สามารถเขียนได้ว่า question tags นะคะ คำถามชนิดนี้นะคะ จะต้องมีคำมาเติมท้ายประโยคนะคะ ตัวอย่างของคำถามนะคะ เช่น You are a doctor นะคะ aren't you นะคะ คือเราจะเติมคำว่า aren't you เข้าไปค่ะ ในการตอบนะคะ จะตอบคล้ายๆกับ yes no question เลยนะคะ Yes I am นะคะ กับ no I am not นะคะ หรือตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะคะ Jane was ill wasn't she นะคะ ก็จะแปลว่า Jane เนี่ยคือแบบไม่สบายใช่ไหมอย่างนี้นะคะ ในการตอบนะคะ ก็จะตอบเหมือนกันกับข้างบนเลยนะคะ จะเปลี่ยนมาใช้ was นะคะ เพราะว่าจะเป็น past tense นะคะ ค่ะจบไปแล้วนะคะกับ closed ended question นะคะ หรือคำถามปลายปิดนะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 3 คำถามหลักด้วยกันนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นคำถามปลายเปิดนะคะ หรือสามารถเรียกว่า open-ended question ได้นะคะ คำถามปลายเปิดนะคะ จะแตกต่างกับคำถามปลายปิดตรงที่เราสามารถเลือกได้ค่ะว่าเราจะตอบแบบไหนจะมีวิธีการตอบที่หลากหลายมากขึ้นค่ะ โดยคำถามส่วนใหญ่นะคะจะขึ้นต้นด้วย WH หรือตัว H นะคะ ค่ะ โดยวันนี้นะคะที่เราจะมานำเสนอกันนะคะ เราจะเลือกมาแค่ 6 ตัวก่อนนะคะ จะเป็น who what where when why how นะคะ สามารถจำได้ง่ายๆนะคะว่าเป็นใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ ทำไม และอย่างไรค่ะ ค่ะทีนี้นะคะเราจะมาดูตัวอย่างประโยคคำถามนะคะ ที่ขึ้นต้นด้วย who what where when why how นะคะ who นะคะ แปลว่าใคร ประโยคคำถามอย่างง่ายๆเลยนะคะ เช่น Who is your best friend นะคะ เพื่อนสนิทที่สุดของคุณคือใครนะคะ โดยคำว่า who นะคะ จะต้องเขียนที่ขึ้นต้นหน้าประโยคคำถามเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมว่าจะต้อง มีตัวนี้ทุกครั้งนะคะ ที่เราจบประโยคคำถามค่ะ คำที่สองนะคะ what แปลว่าอะไรนะคะ What have you done นะคะ จะสามารถแปลได้ว่าคุณทำอะไรลงไปนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้ในกรณีที่ทำในสิ่งที่ไม่สมควรจะทำนะคะ ก็สามารถพูดได้โดยการใช้เสียงโทนที่หนักแน่นมากขึ้นค่ะ มันก็จะออกไปในเชิงที่ติเตียนนะคะ คำถัดมาค่ะ where ที่ไหนส่วนใหญ่จะเน้นถามสถานที่นะคะ Where are you going นะคะ ถ้าเราเจอคนรู้จักเราเห็นเขากำลังแต่งตัวสวยไปไหนสักที่หนึ่งเราก็สามารถถามได้เลยนะคะว่า Where are you going ก็แปลว่าคุณกำลังไปที่ไหนนะคะ ประโยคคำถามนะคะที่มีคำว่า ing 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 นะคะ คือกำลังทำอยู่ การที่เราจะตอบนะคะ ก็ต้องมี ing ตอบเหมือนกันนะคะ เช่น I am going to the mall นะคะ ฉันกำลังจะไปห้างสรรพสินค้านะคะ ถัดมาค่ะ when เมื่อไหร่ when ส่วนใหญ่จะใช้ถามเกี่ยวกับเวลานะคะ เช่น When did you last see him นะคะ คุณเจอเขาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะคะ ซึ่งคำถามนี้ค่ะ เราก็สามารถตอบได้หลายแบบเลยว่าเจอเมื่อ last Sunday นะคะ วันอาทิตย์ที่แล้วนะคะ หรือว่าบอกเป็นเวลาของวันนี้ก็ได้ในกรณีที่เจอวันนี้นะคะ ถัดมาค่ะ why ทำไม การถาม why นะคะ จะต้องมีเหตุผลมาตอบทุกครั้งนะคะ Why would I do that นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าจะเป็นการถามแบบขอเหตุผล ในข้อนี้นะคะ why would you do that นะคะ ก็จะเป็นการถามขอเหตุผลว่าทำไมฉันต้องทำอย่างนั้นด้วยนะคะ เช่นมีคนมาบอกว่าให้เราทำอย่างนู้นอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถถามได้ว่าทำไมต้องทำด้วย why would I do that นะคะ ถัดมาค่ะ ตัวสุดท้าย how หรืออย่างไรนะคะ How are your parents นะคะ ก็คือพ่อแม่ของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ จะถามถึง ความรู้สึกถามถึงทั่วๆไปเลยว่าพ่อแม่สบายดีไหมอย่างนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะจะจบเป็นเรื่องของคำถามปลายเปิดค่ะ